วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ก็ทำเอาตะลึงกันไปทั้งบางแหละครับเมื่อพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดห้องทำงานให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องคดีลูกชายเฉลียวอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจเพราะสิ่งที่สื่อมวลชนได้เห็นนั่นก็คือรูปพันตำรวจโททักษิณชินวัตรประดับยศให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์พร้อมทั้งมีถ้อยคำอันน่าประทับใจซึ่งพลตำรวจโทคำรณวิทย์เขียนเอาไว้ว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้แน่นอนแหละครับพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ย้ายพลตำรวจโทวินัยทองสองที่ว่ากันเป็นหลานเขยของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกจากผบชนแล้วให้พลตำรวจโทคำรงวิทย์ธูปกระจ่างซึ่งขณะนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาดำรงตำแหน่งแทนประเทศไทยในวันนี้หลักฐานปรากฏชัดเจนว่านักโทษหนีคดีแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ไม่ใช่เป็นเรื่องนี้น่าแปลกใจอะไรหรอกครับเหตุการณ์อย่างนี้เพราะแทบจะทุกตำแหน่งในประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงาน